มองชีวิต มีค่า วันนี้ที่ฉันมีเธอ
ต้องมนตั้งแต่ตอนแรก ทั้งการกลับมาของพระนางโนนิ ฉากและCG สุดอลังการ เรื่องราวชวนติดตาม พูดคุยผู้จัดหน่องอรุโนชา โตโนภาคิน นิชาณัฐนิชา ดวงใจในมนตรา
เท่าไรเธอ
ค่ะผ่านไปแล้ว EP แรกต้องมนกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราก็เรียกมนนะคะ <laughs> ผู้จัดแล้วก็นักแสดง
ใช้มนต์เรียกมา
ใช่ค่ะมาพูดคุยกับเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่หน่องสวัสดีค่ะพี่หน่อง
สวัสดีค่ะ
นิชาแล้วก็โตโน่ด้วยนะคะวันนี้มาในมาดของคุณพจน์หรือว่าพัชระคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โตโน่ครับขอ <laughs>
อ๋อโตโน่ โอ้ถ้ามาในนามของโตโน่นะคะเราก็มีคำถามจากบรรดาแฟนคลับนี่นะคะ
ครับ
ถามโตโน่มาเลยนะคะ
ใช่เพราะว่าพอละครออกอากาศไปหลายคนก็อยากรู้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถามกันไปใน Facebook ของรายการโต๊ะข่าวบันเทิง อันนี้ก็เป็นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ มีหลายอย่างเลย
ค่ะ
เดี๋ยวให้โตโน่ ดูไปกับเราพร้อมๆกัน
ดูโตโน่แบบว่า
ไม่ต้องเกรงนะคะ ไม่ต้องเกรงคำถามง่ายๆค่ะ
ค่ะถามว่า
เดี๋ยวรอคำถามนิดนึงง่ายๆ อย่างเช่นบอกว่าเห็นในละครเนี่ยมีฉากดำน้ำเยอะหมดโควิดแล้วพี่โน่อยากไปดำน้ำที่ไหน
เออ อ่ะ
หมดโควิดแล้วอยากไปที่ไหนล่ะครับ ผมมีหลายที่เลยครับแต่ว่าที่อยากจะทำต่อคงจะเป็นเรื่องโครงการ One Man and the Sea ครับ
อ๋อ
คำถามต่อไปขึ้นมาได้เลยนะคะเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ ถามว่า
ถ้าพี่โน่ต้องเล่นมุกจีบพี่นี่พี่โน่จะเล่นมุกอะไรคะ
อะไรเนี่ย ตอนนี้คงจะไม่มีอารมณ์จีบครับเพราะว่า
ไม่ต้องจีบแล้วเหรอคะ
เพราะว่า
อยากให้เขาจำชาติที่แล้วของเขาได้มากกว่า
นี่
นี่ถือว่าตอบดีเข้าเรื่องในละครนะคะเข้าเรื่องในละครคำถามต่อไปมาได้เลยนะคะชอบฉากไหนในละครที่สุดชอบสถานที่ถ่ายทำที่ไหนที่สุดคะนิชาก็ได้นิชาก็ได้
ตอบดี ตอบดีตอบดี
จริงถ้าชอบ หูมีชอบหลายฉากมากเพราะว่าอย่างฉากในทะเลอะค่ะที่ถ่ายกับทะเลหรืออยู่ทะเลก็คือสวยทุกฉากแต่ว่าถ้าเป็นฉากที่ชอบแล้วรู้สึกว่าเป็นแกนหลักของเรื่องก็คือซีนที่ควักหัวใจค่ะ
ค่ะ
ที่เราเห็นไปแวบๆในตอนแรกแล้วบ้างเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออนะ
ชอบซีนนั้นค่ะ
ค่ะแต่ว่าต้องอดใจรอกันนะคะอ้าวแล้วก็มีแฟนๆก็ถามเหมือนกันนะว่าเป็นหนุ่มหล่อ 2,000 ปีหมายความว่า ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดหรือยังไงคะในละครนะคะ
ครับ <laughs> คือโดนสาปครับให้ไม่ตายเลยครับ อยู่ยาวมาตลอดตั้งแต่
อ๋อ
2,000 ปีที่แล้วครับ
ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบัน
อืม
แล้วจะมีแก่มีคือเราเห็นคุณพจน์แก่อย่างนั้นแต่ว่าเอาจริงๆก็คือเป็นการแสดงเท่านั้น
อ๋อ
ครับอันนั้นก็เป็นพลังของเขาอีกอย่างหนึ่งเป็นเมจิก
อ๋อ อ๋อ
ของเขา ครับพัชระ
สามารถแปลงเป็นคนแก่ได้ให้คนอื่นเข้าใจ
ทำได้ ครับทำได้หลายอย่าง
หนุ่มก็ได้แก่ก็ได้
ครับ
แต่
เออ
อืม
ร่างจริงคือหนุ่มแบบนี้ตลอด
ครับครับ
อมตะไม่มีหัวใจ
ครับ
ไม่ทราบเอาหัวใจไปฝากไว้ที่ไหนนะคะ
นั่นน่ะสิคะ
ต้องถามเขา
นี่
โอ้ย
อันนี้เรื่องจริงหรือในละครคะ
เพราะว่า
ละครค่ะละคร
ในละครครับในละคร
ละคร นี่เราก็จะเห็นโตโน่แบบแต่งแก่อะไรอย่างนี้นะ
แม้เราเดี๋ยว เราแยกไม่ค่อยออกเลยเดี๋ยวนี้พอโตโน่พูดนะคะอ้าวมาที่พี่หน่องบ้างนะคะเมื่อคืนกระแสดีมาก
ค่ะ ค่ะ
หายเหนื่อยไหมคะเพราะเรื่องนี้นี่จัดเต็มเยอะมากไม่ว่าจะเป็น location ไม่ว่าจะเป็น CG เสื้อผ้า
CG
เสื้อผ้า
เพลงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็ใต้น้ำอีก
เออ
ฉากใต้น้ำเรียกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันยากตั้งแต่เป็นแนวแล้วมันเป็นแนวรักโรแมนติกและแฟนตาซีและยังย้อนยุคอีก2,000ปีซึ่งอาทิตย์หน้าจะได้ชมกันแล้วว่า2,000ปีเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้รวมความยากมาอยู่ในเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ
แต่แล้วซื้อบทหนักก็คือพี่โน่ค่ะเพราะอุ้มบ่อย
อ๋อ
<laughs> น้ำยัง test น้ำหนักนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ <laughs> ว่าเพราะว่าเรื่องนี้พี่โน่มีทั้งบู๊
เออ
ค่ะ
มีทั้งใต้น้ำแล้วก็ ฟันดาบนะคะย้อนยุคเข้าไปเนี่ยเป็นท่านแม่ทัพและที่สำคัญก็คือว่าเรื่องที่บอกเมื่อกี้
ค่ะ
CG ก็ยากทุกตอนเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าแอบบอกว่าจริงๆแล้วมีตลกด้วยนะเรื่องนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างเมื่อคืนนี้ก็เป็นการแบบว่าปูเรื่องราว
ใช่ค่ะเป็นการเปิดเรื่องราวค่ะ
วันนี้คืนนี้เจาะลึกเลยใช่ไหมครับพี่หน่อง
อะไรนะคะ
คืนนี้เจาะลึกเลยใช่ไหมครับ
คืนนี้
โอ้ยคืนนี้นะคะเมื่อวานเราเปิดตัวแล้ววันนี้ความต่อเนื่องแล้วก็หลายๆอันที่สงสัยค่ะจะได้ต้องบอกว่าชมกันไปเรื่อยๆมันจะเริ่มมี
เมื่อคืนแค่ปู
ค่ะ
คำตอบอยู่ไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
อ๋อเพราะมันจะมีปมอยู่กันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะอย่างตัวนิชาเองนี่คือก็อยู่ในเมืองไหนเอ่ยชื่อเมืองสิคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตาระระเอาใหม่ค่ะ5 4 3 5
เดี๋ยวให้นิชาเอ่ยเอง
นั่น
5 4 3
สิ
อานิชานิชา
2 ตาละวะปุรัมค่ะ
ถูกต้องค่ะตารวปุรัม
ตะละวปุรำเอ อ
อยู่ในเมืองนี้เนี่ยนะคะเราก็เล่นเป็น
ค่ะ
มัทธิรา
มัทธิรา
มาธิรา
เรื่องนี้เราเล่นหลาย character ไหมคะนิชา
ก็สอง character ก็คือพาวพลอยกับมาธิราเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืมซึ่งแตกต่างกันมากเลยนะ
ใช่ แตกต่างมากค่ะ
พลาวพลอยนี่เป็นลมกี่ครั้งคะเมื่อคืนได้นับไหมคะ
หนูเมื่อกี้นั่งนับน่าจะสัก4-5 ครั้งค่ะอืม
เออ
ค่ะ
ก็จะแบบเป็นยังไงคะสำหรับบทบาทพลาวพลอย
<chuckles> ก็เป็นผู้หญิงที่แบบมองโลก positive คือถึงแม้หัวใจเราใกล้จะหมดอายุแล้วเราจะ
อืม
อ่า
เหลือเวลาอีกไม่มากในการใช้ชีวิตแต่ก็อยากจะใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อนที่จะหมดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เขาดูเป็นคนสดใสคิดบวกมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมัธิลาล่ะครับ
ค่ะ
มาธิรา
คิดบวกไหมครับ
จะเข้าไปบวกตลอด
เขา คือเขาเจอเรื่องที่หนักกว่าพาวพลอยค่ะเลยทำให้เขา
เออเออ
มีความคิดที่ค่อนข้างจะต่างกันค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นเนาะว่า
เดี๋ยวจะได้เห็น
มาจากอะไรยังไง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หาฉากนิชาเป็นลมอาจจะง่ายแต่ว่าสำหรับโตโน่แล้วเวลานิชาเป็นลมอาจจะยากหรือว่าง่ายคะเพราะต้องอุ้มตลอดเลย
จริงๆก็ ไม่ยากนะครับ
อืม
ค่ะ
ไม่ยากเพราะว่าเราก็ทำการบ้านหนักครับเรารู้ว่า
อืม
เราต้องรับบทเป็นแม่ทัพใช่ไหมครับ
อ่า
ดังนั้นแม่ทัพก็คงต้องแข็งแรง
อืม
ก็คงต้องมีความสามารถพอสมควรถึงจะเป็นแม่ทัพได้การดูแลร่างกายการฟิตซ้อม
ค่ะ
มันก็ต้องแข็งแรงจริงๆครับดังนั้นเวลาที่จะอุ้มเขาหรืออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ
สบาย
สบาย
ไม่ได้ยากมาก
เขาบอกว่าบทนี้เกิดมาเพื่อโตโน่โตโน่
ครับ
ใช่
เกิดมาเพื่อบทนี้
โอ้
ดำน้ำนี่ก็คือเป็นตัวตนของโตโน่
ใช่
ใช่ใช่
มากๆเลยเมื่อคืนอ่ะ
จริงๆแล้วผมว่ายน้ำเป็นเพราะเรื่องนี้นะครับ
อ้าวเหรอ
อ้าว
ครับผมพอพี่หน่องบอกว่าอยากให้เล่นเรื่องนี้ ผมก็เอาหนังสือมาอ่าน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอผมเห็นว่ามันมีซีนที่ต้องถ่ายใต้น้ำเยอะผมก็เลยต้องไปเรียน
อืม
ดำน้ำเรียนว่ายน้ำ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับเราทำการบ้านก่อนที่จะถ่ายจริงประมาณ8 เดือน
โอ
ครับก็เลยได้ไปเรียนฟรีไดฟ์เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับถึงได้มามีความคิดที่จะไปว่ายน้ำข้ามเกาะอะไรเงี้ยเพราะว่า
้ อ่า อ๋อ มาจากเรื่องนี้
ใช่พอเราว่ายเป็นเราถึงรู้สึกว่าเฮ้ย หนึ่งละเราฟิตซ้อมร่างกายเรามาด้วยเรามีความคิดว่าถ้าเรามีเวลาเราน่าจะทำสำเร็จ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้
อ๋อซึ่งเราเห็นในฉากเมื่อคืนคือแบบเป็น
อืม
freedive ดูแบบโอ้สวยงามแบบเป็นมืออาชีพมากเลยนะ
อืม ค่ะ
ขอบคุณครับเหนื่อยเหนื่อยนะครับ
ค่ะ โล
ค่ะ
เพราะว่า
เชื่อครับ
เราไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจ
เออ
เออ
แล้วที่สำคัญพอถ่ายจริงนางเอกเขาก็ว่ายหนีเราอีก
เออ
เออ
ครับก็
เราต้องว่ายตามอีก
เออ
ใช่ครับ
นิชาก็ต้องว่ายด้วยเหรอต้องดำด้วยเหรอ
คือ หนูแค่สกูบ้าค่ะคือมีเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ว่ายหนีนะคะคือต้องว่ายไปด้วยกันแต่แค่เขาว่ายตามหนูไม่ทันเอง
อ๋อ
เอาดี
นี
โอ้พี่ห่น่องในแง่ production คือช่างภาพคือต้องลงไปอยู่ในน้ำด้วยเหรอ
โอ้
ใช่ค่ะใช่ค่ะช่าง
ครับ
ค่ะ
ภาพนี้ต้องไปเรียนดำน้ำด้วย
ค่ะก็คือถ่ายจริง
นะคะแล้วก็ต้องเป็นอุปกรณ์พิเศษด้วยค่ะ
อืมค่ะคืนนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างคะพี่หน่องคะคืนนี้
ว้าว ทุ่มเทมาก
EP 2
คืนนี้เนี่ยเนื่องจากเราเปิดตัวไปตอนแรกแล้วเนี่ยคือเรื่องราวเนี่ยจะเริ่มเข้าใจเรื่องมากขึ้นแล้วก็จะมี
ค่ะ
ความสนุกสนานจะมี comedy เข้ามาทุกคนบอกเอ๊ะจะเครียดไหมไม่ไม่เรื่องนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะจะมีคู่ฮามีความน่ารักของพี่ปีเตอร์ของปรางแล้วคู่นี้จริงๆแล้วน่ารักมากๆเดี๋ยวต้องรอชมค่ะอะ
อ๋อ
ก็จะมีการเปิดตัวเมื่อคืนเรายังไม่เห็นปรางกัณรันเลย
ฮะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นวันนี้
จะมีฉากเปิดตัวปรางกัณรันด้วย
ค่ะ ใช่
เพราะเรา
ค่ะ
ค่ะ
เห็นพี่ปีเตอร์แล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วมีเบื้องหลังฉากเปิดตัวปรางมาให้ดูก็น่าจะเป็นแบบสถานการณ์ที่แบบสนุกสนุกนะ
อา
นี่
สวยมากอะบาง
ค่ะ เรื่อง
หลาย
นักแสดงกี่คนเนี่ยครับพี่หน่องได้นับไหมครับ
นี้ ค่ะ อุ้ยแต่ไม่เราเห็นว่าเยอะมาก
โอ้โฮเยอะ
เยอะ
เลยนะ
มาก
มี
มีคน
ใช่ค่ะ
part อดีตอีก
แซวไม่มีคนแซวมาบอกว่าสงสัยเนี่ยนะคะน้องๆที่อยู่ในสังกัดพี่หน่องเนี่ยนะคะหมดเลยทุกคน
ค่ะ หมดเลยเขาคือเหมือนทำละคร3เรื่องในเรื่องเดียวกัน
ถูก
<laughs> ก็จะมีภาคปัจจุบัน
เพราะมี part อดีต
ค่ะ
อดีต2,000ปีแล้วก็ยังมีอดีตสมัยสงครามโลกครั้งที่2เหมือน
ค่ะ
โอ
ละคร3 เรื่อง
้
ค่ะ
ดีไซน์อะไรก็ต้องทำแตกต่างกันหมดเลย
อ๋อ
นะคะ ก็ความยากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือการดีไซน์หรือว่าชุดของ2,000ปีนี่
อืม
ต้องบอกว่าออกแบบยากมากต้องตีความแล้วก็
ค่ะ
เห็นอย่างเงี้ยค่ะต้อง ต้องชมนักแสดงทุกท่านคือนุ่งยากมาก
นุ่งสดใช่ไหมคะ
ต้องต่อผมต้องนุ่งสด
ค่ะ
จะเห็นว่าจีบผ้าอะไรออกมาสวยงามมาก คือเราตั้งใจมากอยากให้ชม แล้วก็ฉากที่พูดเนี่ยจะได้เห็นกันอาทิตย์หน้าแหละค่ะ ค่ะ
ส่วนนี่เป็นเบื้องหลังการแต่งตัวนะกว่าจะได้แบบนี้
อืม
ไม่เห็นเราเคยสัมภาษณ์ใช่ไหมโตโน่บอกว่าชอบฉาก ยุคอดีตมากใช่ไหมคะ
ชอบมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบมากคือเนื้อเรื่องมันเข้มข้นมากครับแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าก็สวยมาก
อืม
มีกลงมีกลิบอะไรด้วยนะ
แล้วก็ได้ต่อผมครั้งแรกด้วย ใช่ใช่ครับมันเป็นครั้งแรกด้วยที่ผมได้มีโอกาสไปเรียนดาบสองมือครับ
อืม
อ่า
ในการที่เอามาใช้ถ่ายทำจริงอะไรเงี้ยก็ท้าทายดี
ของนิชาเองก็ต้องไปเรียนรำเรียน
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกแบบ
อะไรด้วยใช่ไหม
หลงใหลเหมือนกันค่ะคือเป็นศิล
ต้องมนต้องมน
เออต้องมนกับศิลปะการรำนี้เพราะว่าค่อนข้างแบบไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแต่พอได้ไปเรียนรำจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันอ่อนช้อยและสวยงามมากๆค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวก็จะได้เห็นนะเพราะไปลงไปเรียนอะไรมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โตโน่ร้องเพลงประกอบละครด้วยโอ้ยทำเยอะจริงๆเรื่องนี้
เยอะมากอะค่ะ
ครับ จริงๆตอนแรกไม่อยากร้องครับ ไม่อยากร้องจริงครับพี่หน่องบอกก็ตอนแรกก็บอกว่าไม่อยากให้คนอื่นร้อง
เอ้า
อ๋อ
เพราะว่าแนวเพลงรวมถึงเนื้อหาเนื้อเพลงอะครับ ผมไม่
ไม่ใช่แนว
มันไม่ใช่แนวของวงเรา
อ๋อ
แต่ว่าพอถ่ายไปสักพักหนึ่งพอเราเป็นพัชระขึ้นมาแล้ว
อ่า
เนื้อพวกนี้มันกลับกลายเป็นมันสะเทือน ความรู้สึกเรามาก
อ
มันอินเลยใช่ไหมครับพอมาร้องเพลง
ื ม
โชคดีด้วยครับตอนที่ก่อนอัดร้องจริงวันหนึ่งอ่ะเราถ่ายซีนควักหัวใจ
อ๋อ
ซีนที่เราต้องโดนสาปให้ไม่ตาย
เออ
ค่ะ
มันเลยทำให้เราอินกับเนื้อหาของมัน
ยิ่งอิน
ครับ
มากครับ
อ่ะทั้งเพลงทั้งละครชมกันได้คืนนี้แบบจุใจแน่นอนในดวงใจใน
ค่ะ
ค่ะค่ะก็ขอให้เรตติ้งปังๆสม
มนตรานะครับ
โอ้ยสาธุ
กับความตั้งใจในการทำงาน
ค่
ขอบคุณมากมากนะ
ของเรานะคะวันนี้
ะ
ครับพี่หน่องพี่
ขอบพระคุณมากค่
ขอบพระคุณมากค่
นะครับ
ะ
ขอบคุณ
ค
ะ
ค่ะ
รับ